ซื้ออย่างก็พอ
มันมณีแวน
ซื้อมัน
เออ
ซื้อไหนมาว่าเป็นราคาครับเนี่ย
เป็นราคาคืออย่างอยู่ที่หน้าจริงๆมีแนวโน้ม
บอก
เอาสวัสดีแบบพี่แมนมณีวัน
สวัสดีแฟนๆครับผม สำหรับครับ
เมื่อวานสั่นเนี่ย
ไอซีโชคเด้อมีผู้ถามนะ
ไอโชค
อัน เมื่อคืนนี้ผมส่งโน้ตให้แล้วนะ ผมส่งโน้ตให้
พูดไม่ไหน
ผมส่งโน้ตให้แล้วนะอยู่ในแชทนะ
นั่น
ถ้าเสียงออกก็คือ
โหลดได้เลยครับ
โอ้ยเบิ่งจันมอดจังอยู่
ไอ้แน่นครับ
ครับผม
ไอ้แน่นมากกับผู้ใดครับ
มากับไอ้ไผ่พงศธรครับ
ไอ้ไผ่พงศธรกับมาบอกครับ
ใช่ครับไผ่พงศธรกลับมาครับ
มาดนตรีครับ พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับตอนนี้เดินทางมาฮอดแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินได้กันเลย อีกไม่กี่นาทีครับเราจะนำ บรรดาแฟนๆเข้าสู่รูปแบบการแสดงของพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์
อันนี้เป็นมือแซกของวงลำเพลินโชว์ครับพี่น้อง
หาว่าท่านพออยู่
กำลังโหลดอยู่ติ
ครับ เน็ตมันฉาจังหน่อยครับ
เล่นมันยังก่อน
เน็ตมันฉาครับ
พี่แม่นสิส่งมอบผลงานเพลงอย่างคะ
เพิ่งเมาจนฟิวขาดครับ
โอ้ เมาจนฟิวขาด
ครับ
เอากินบ่ยับกินบ่มันยับมันยังกันนะ
นี่แหละ อีกจังหน่อยกับเทยกรุงเทพกับสิเมาจนฟิวขาดคือกันค่ะ
บ่มีดอก ถ้ากรุงเทพเพิ่นกินดีกินเป็นกินมวน
กินมวนกินเอามวนไม่ได้กินเอาเมา
แมนอันบ่คือทางบ้านเฮา
ขันบ้านเฮาเมาแล้วแก้เขาสังคางสังกะซีเราเอง
เจ้าตัวนั้นนะ
อีทั้งหลังสองอีนี่แหละ
คืออยู่ดอกซุ่มนั่นเป็นอาหารกินบ่หมานหายกินได้ซุ่มจังซั่นล่ะ
อีนี่กินบ่ได้กินบ่ได้
ไปหยัง
มันเป็นโรคตับ
อุ้ย
หมายถึงกินไม่ไหมอีฮา
ขอให้ไปดีซดเหล้าแก้วนี้แน่เธอกับ
ครับผม
ส่วนลวดครับ
สุดยอดอีหลีเลยครับ
ครับสุดยอด
มักหมองข้างนี่ไหม
เนี่ยมา
ไม่เห็นดีแต่จนได้
เก็บทุกเม็ดมาติ
มักสาวไซยินจากเพลงหนึ่งครับ
ไปใส่มาใหญ่ไปเป็นมักสาวใส่ยินเด้ สิมาใส่ส่งเขียวขี่ม้าอยู่นี่
มักสาวไซยินครับส่งยินขาดเขาครับ เสื้อยืดตัวเก่ามอซอ
เออ
อ่ะหนึ่งผลงานเพลงครับโจโจทำลายบรรยากาศอันเงียบเหงา ดนตรีนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับผม
สุดยอดขอบคุณมาก
ทุกๆชีวิตเนาะ
อันนี้ก็อาจารย์นักดนตรีคือกันนี่
เป็นนักดนตรีครับ
ปกติแล้วจะ
เป็นมือแซกโซโฟนครับ
มือแซกโซโฟน
ครับแซกโซโฟน
ครับ เป็นยังขึ้น
สาวน้อยลำเพลินครับ
เป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์
แซกมือแซกโซโฟน สาวน้อยลำเพลินโชว์ <laughs> นะฮะ ก็เขินอยู่เลยครับ
ขึ้นอยู่
เขินอยู่เขินอยู่
เขินอยู่
ครับยังอายอยู่ครับ
ยังไงอายอยู่บ่
แม่นครับ
เดี๋ยวก็ชินเอง
ครับผม
ลงมาสู่มือสู่มือเดี๋ยวก็ชิน
คอยทำลายบรรยากาศแบบเขินอายไปเนาะพ่อเนาะ
แกะเสียงแบบเสียงแบบพี่แมนมาเลยนะนี่
เสียงแบบพี่แมนมานิวันบ่ครับ
เอาจากเสียงหัวก่อนเอา
พูดนะครับผู้หัวครับกับมันญี่ปุ่นนะครับ ขอบคุณครับมีผู้ถามมาว่าซื้ออีหยังนะพ่อมีผู้ถามมาว่าซื้ออีหยัง
อ๋อ ชื่อจริง
ชื่อจริงคือ
ครับ
ผมชื่อนายสถาพรประทุมศิลป์นะครับ เป็นมือแซกโซโฟนนะครับที่ เพิ่งเขามาอยู่กับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์
เมื่อก่อนเล่นอยู่
แต่ก่อนก็อยู่รถแห่ครับ
อยู่รถแห่
หน่วยที่2นะครับ
อ๋อ
ซื้อเล่นซื้อเล่นก่อนครับซื้อเล่นซื้อโชคเด้อ
ซื้อเล่นซื้อหมาน
เอินง่ายครับ <laughs> โชคหมานครับโชคหมาน
โชคหมานหมานกับโชคเนี่ยเดียวกัน
ครับแมนแมน
คำเดียวกันศัพท์เดียวกันของภาษาอีสาน
คือแต่ผมมักสิใส่คำว่าไอซีโชคเด้ออย่างประมาณนี้นะ
ครับแต่ละคนโชคจักเถื่อ
<laughs> ก็คิดว่าน่าจะโชคดีนะครับมาอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
แมนมาถึงมองแล้ว
ครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณเสียงปรบมือที่ดังมาล้อปอแปกคือพยาบาลบ่ถือกันเนี่ยแหละ
เอาแน่ มีแน่ ไปสู่ลงไป
เดี๋ยวขอไปทำหน้าที่ตัวเองดีกว่า
โอเคครับขอบ
ขอบคุณพ่อหลอดขอบคุณตรงนี้ด้วยครับขอบคุณแฟนๆ
ครับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านด้วยเอามานี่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 